เอานะฮะโอเคครับผมเป็นภาพประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับผมตอนนี้เอาละฮะน้าต่อย เย่ ว้าวน่ารักมากเลยปรบมือหน่อย ปรบมือด้วยนะครับผมเอาละฮะบนหน้าจอก็จะมีภาพ VTR นะครับเกี่ยวของรางวัลทั้งหมดของดีแท็นะครับเราขอพูดคุยกับคุณกุ๊กกิ๊บนิดนึงนะฮะ
รอให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว
นี่
กระถินใช่ไหมคะ
ของกระถินนะวันนี้ตัวขาวเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ชั้น
ฮะ
สองนะทันเพราะว่าตอนเด็กๆก็จะแบบว่าตื่นมาไม่ทำอะไรเลย
ครับ
ลืมตาปุ๊บก็คือเอามือ
อ่าฮะใช่ได้ทุกคน
กดเลยรีโมท
ใช่นะครับผมไป
ไปหาน้าต่อยเซมเบ้
นี่ครับวันนี้ได้เจอวันนี้ครับจะได้มาร่วมพูดคุยกันด้วยนะเอาละครับวันนี้ก็ขออนุญาตพูดคุยแบบลอยแล้วนี่นะครับหลังจากซีเน่แล้วก็คุณกุ๊กกิ๊บเนี่ยนะครับไปถ่ายรูปต่อที่
ใช่ค่ะ วันนี้ดีใจมาก
backdrop ด้านหน้าเลยด้านหน้าด้วย นึงนะครับว่าเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะมีการประกวด การแต่งกายคอสเพลย์กันด้วย เตรียมมา standby ก่อนนะครับด้านข้างเวที ที่กับน้องอันดาจะได้ทั้งหมด10ใบนะเราจะมีหมด10ใบถ่ายรูปอันนี้คือ
귀요미, 귀요미, 1 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도 귀요미, 6 더하기 6은 귀요미, 아, 귀요미! 한눈 팔지만 노래도
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องอันดาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับน่ารักมากน้องอันดาอย่าเพิ่งลงไปไหนนะคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ต่อเล็กน้อยอาราเล่ปะคะ
เคยค่ะดูอยู่บ่อยๆ
ดูอยู่บ่อยๆในเรื่องอาราเล่น้องอันดาชอบตัวละครไหนที่สุด นะ
ชอบทุกตัวเลยค่ะ
ชอบทุกอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอโยโย่
น่ารักไหมครับ ขอเสียงปรบมือเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้น้องอันดาเนี่ยพักผ่อนด้านข้างเวทีก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ก็ไม่รู้ว่าเลือกเพราะว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เลือกเพราะว่าหน้าเด็กหรือว่าเราเตี้ยนี่ก็ไม่แน่ใจ ก็แบบมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย พอรู้ว่ารับงานอะไรเล่ก็แบบเฮ้ยมันเราอ่ะ ดูมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ชอบก็ดีใจ
เราก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้วเนาะ
เป็นแฟนคลับชอบมากเลยเห็นป่ะชุดเต็มมากเลยเตรียมมาเต็มที่มากค่ะ สนุกค่ะก็มีแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเอาไว้ได้เลี่ยวัยไม่ไล่เลี่ยแต่ส่วนสูงอะไรเลี่ยมาก <laughs> ใช่ค่ะก็สนุกดีค่ะ
มีโอกาสได้แต่งอะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะก็ถ้าแบบตามงานตามอะไรอย่างเงี้ยพวกปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ไม่เคยแต่งเป็นอาราเล่มาก่อนนี่ครั้งแรกค่ะทุกทีจะแต่งเป็นตัวการ์ตูนอื่น ใช่ค่ะ
เขา
ค่ะ
ข่าว
อ่า
ที่มาริโอไปโดนโยงเป็นข่าวมือที่สามพี่พลอยกับ
กับพลอย
อ่า
พี่ต้าอะไรเงี้ย
อ๋อกับพี่พลอยพี่ต้าไม่ใช่หรอกค่ะไร้สาระค่ะไม่ใช่ค่ะไม่มีอะไรพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ
พอข่าวออกมาแบบนี้เราได้คุยกับพี่พลอยหรือคุยกับมาริโออะไรบ้าง
จริงๆเรื่องข่าวพี่พลอยกับโอ้นี่เพิ่งรู้จักจากพี่ๆนะไม่ได้รู้อะไรแต่ว่าเรื่องอื่นกับพี่พลอยก็คุยกันปกติอะไรเงี้ยค่ะไม่มีอะไร
แล้วหลังจากพี่พลอยเขาเลิกลาอย่างนี้มีพูดคุยกันบ้างไหมคะ
ค่ะมีค่ะก็ให้กำลังใจค่ะก็เขาก็โตๆกันแล้วนะคะเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาทุกอย่างเราก็เป็นเพื่อนก็มีหน้าที่คอยสนับสนุนอะไรเงี้ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็รักทั้งคู่ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือมาริโอเขาก็ยังไม่ได้มาปรึกษาอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อหนูไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะไม่มีอะไร
พลอยสภาพจิตใจเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคค่ะพี่พลอยก็ทำงานค่ะช่วงนี้ก็แบบโฟกัสกับงานมากกว่าเพราะว่างานเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คนก็คงต้อง
อืม
hurt แหละก็คงต้องเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อแบบ เขาก็คงมีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยเพราะเขาก็โตกันแล้วอะไรเงี้ยก็เคารพในการตัดสินใจของเขาละกัน
แต่ก็ยังมีข่าวเหมือนว่าเรากับพี่พลอยเหมือนแบบไม่ได้ตามอินสตาแกรมกันแล้ว
เออ
อ๋อตามค่ะตามอุ้ยเราตามกันตั้งแต่แรกๆถ้าคนแบบว่าที่ตามกันนานแล้วมันก็จะ หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติยังตามกันอยู่ค่ะปกติค่ะต้องสงสัยต้องถ่ายรูปโพสต์ลงอินสตาแกรมให้ดูซะแล้วมั้งถึงจะได้รู้ว่าแบบยังโอเคเลย
เหมือนระยะหลังแบบว่ามีข่าวว่าเอ้ยเรากับพี่พลอยแบบแตกหักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่แตกค่ะไม่แตกค่ะยังดีกันอยู่ค่ะ
คนเลยไปโยงว่าเหมือนกับว่าเออเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เรื่องโอ้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะโอ้ก็ส่วนโอ้ค่ะเพื่อนก็ส่วนเพื่อนค่ะไม่มีอะไร
แต่กับโอ้คือยืนยันว่ายังมีการ follow IG กันอยู่
follow IG อะไรอะคะ
อ่ะไอ
เพราะว่ามีข่าวว่ามาริโอก็คือแบบว่า
มีข่าวว่า
unfollow กุ๊บกิ๊บเหมือนกัน
unfollow โอ้มี IG แล้วเหรอคะอ๋อไม่รู้ค่ะยังไม่ได้ตามค่ะไม่ได้ตามกันตั้งแต่แรกมีแต่ IG ที่เป็นแบบ IG ลับของเขาตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยที่ยังตามกันอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนี่ไม่ค่อยได้ลงค่ะไม่ได้ดูใช่
อืมแล้ว
สภาพจิตใจของคุณกิฟตอนนี้เป็นไงบ้างตัวเรา
อ่า
happy ค่ะดีค่ะเยี่ยมเลย
เองเนี่ย
ก็เที่ยวทำงานมีความสุขอยู่กับเพื่อนค่ะ
แสดงว่าตัวกิฟยังไม่ทราบว่าคือมาริโอเขาแบบมี IG แล้วอะไรอย่างงี้
คือบางทีแบบไม่ทันได้สังเกตมากกว่าเลยยังไม่รู้ว่าแบบว่าเขามีหรือไม่มีอะไรเงี้ยแต่เหมือนได้ยินมาแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบจริงหรือเปล่าเพราะโอ้ก็มีไอจีปลอมๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราพยายามแบบปล่อยวางถอยห่างจากเขาหรือเปล่าเราจึงไม่ค่อยสนใจ
ก็จริงๆแล้วก็มันก็มีอะไรที่เราต้องไปโฟกัสมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าก็
ไปตามไหมคะพอเขามีของเขาแล้ว
อ่า อ่า
อ๋อไม่รู้อ่ะทำไมต้องตามเหรอไม่รู้สิก็ไม่รู้เหมือนกันคิดดูก่อนก็เขาก็คงไม่ค่อยมีอะไรหรอกรูปเขาก็คงปกติอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเดี๋ยวก็เป็นกระแสอีกก็เป็นเรื่องอีกอะไรเงี้ยไม่ต้องตามก็แล้วกัน
แต่พอเราไม่ตามซึ่งกันและกันกลัวไหมว่าคนจะไปตีความว่าเอ๊ะเนี่ยเราแบบทะเลาะกันจบกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อไม่หรอกค่ะก็เราต่อให้เราตามคนก็คิดไปอีกแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ตามก็คนก็คิดไปอีกแบบก็ถ้าว่างก็เดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวจะไปหาดูแล้วกัน
กิฟจะไปถามโอไหมคะว่าเอ้ยทำไมมี IG แล้วไม่ follow ฉัน
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะไม่คงไม่คุยกันเรื่องนั้น follow หรือไม่ follow ไม่ได้มีความหมาย ไม่ได้หมายความว่าเรา follow ใครแล้วคนนั้นถือว่าเป็นคนสำคัญไม่เกี่ยวกันค่ะ
เอาเราเรื่องพี่พลอยบ้างแบบพี่พลอยเขามาปรึกษาแล้วพี่ต้าเขาได้แบบมาคุยกับเราบ้างไหม
ก็มีบ้างอะค่ะแต่ว่าเราก็ รู้ว่าเขาสองคนก็ทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ตัดสินใจแล้วแล้วโตแล้วอะเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอะไรเงี้ยก็เขาก็จบกันด้วยดีนะคะดีแล้วก็ไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้คิดว่าพี่พลอยเขางานยุ่งอะมีแต่งานมากกว่าจะไม่มีเวลาแบบในเรื่องของความรักหรือการใส่ใจดูแลกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคืออย่างที่เห็นเขาก็ทำงานเยอะมากจนป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
หลายอย่าง
แต่ว่าเราก็ทราบปัญหาของทั้งคู่มาตลอดอะไรอย่างงี้
ก็เพื่อนกันก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องปกติของคู่รักอะไรเงี้ยเขาก็สองคนก็ทำดีที่สุดแล้ว
เขาดู hurt มากไหมคะพี่พลอยตอนนี้
ก็คง hurt แหละแต่ว่าเขาไม่ค่อยเขาเป็นคนแบบ ไม่ค่อยแสดงออกอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเขาทำงานอะไรเงี้ยค่ะหนู
เขามีแบบมาร้องไห้กับเราบ้างไหมครับ
ยังไม่ร้อง แต่ว่าก็คงเสียใจอะไรเพราะส่วนใหญ่เขาทำงานอะช่วงนี้อะไรเงี้ยไม่มีเวลามานั่งเสียใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาถ่ายละคร 3-4 เรื่องอะไรเงี้ยตอนนี้
คุณกิ๊ฟได้ให้คำปรึกษายังไงไปบ้าง
ก็บอกสู้ๆเป็นเพื่อนกัน <laughs> ส่วนเป็นเพื่อนกัน
เหมือนแบบเราก็ hurt เขาก็ hurt พอดีเหมือนกันเลย
เออเหมือนเป็นหัวอกเดียวกันหรือเปล่า
โอ๊ยไม่ hurt ไม่ hurt หนูไม่ hurt แล้วหนูมีความสุขดีค่ะ เขาก็
ตอนนี้เราความรักเราเป็นไงคะมีหนุ่มมาจีบ
อ่า
จีบไหมไม่รู้ว่าจีบไหม
แต่มีเข้ามาคุยใช่ไหม
มีเข้ามา
มันต้องมีเข้ามาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็หนูก็ไม่ได้ปิดตัวเองอะไรเงี้ยแต่
คะ
อ่า
ก็แบบไม่ได้เปิดขนาดนั้นอะไรเงี้ยจีบไหมหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เรื่อยๆทำงาน
แต่ดูแล้วน่าจะมีคนเข้ามาหยอดๆอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมกิฟ
เหมือนเรายังไม่ค่อย อ่า
ก็น่าจะต้องมีบ้างก็เป็นผู้หญิงนะ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้สนใจแต่หนูก็ไม่สนใจกันนะ
เข้ามาเยอะไหมครับตอนนี้
ไม่หรอก
เออ
ไม่หรอก
อ่า
ก็เรื่อยๆค่ะ ทั้งหมดเลย
อ๋อมีทั้งในและนอกวงการมาจีบ
ใช่ใช่แต่ว่าก็หนูว่าส่วนใหญ่ก็จะคุยเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าไม่ได้แบบถึงกับจีบขนาด
เหมือน
คือเรายังไม่พร้อมหรือว่ายังไง
นั้นหรอก
ตัวเรายังไม่พร้อมหรือเปล่า
คะกิฟ
ก็ไม่รีบนะไม่รีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะไม่ได้รีบอะไร
แต่ไม่ได้หมายความว่าเข็ดจากความรักครั้งเก่าเลยเนาะ
อ๋อไม่ได้เข็ดค่ะไม่ได้เข็ดความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะดีค่ะ
แต่ดูเหมือน happy นะคะไปเพิ่งไปเที่ยวไหนไม่ได้
ใช่ใช่ก็อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยก็ happy แบบอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยชิลๆได้ทำอะไรที่แบบปกติเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ย
ล่าสุดนี้ไปหลั่นล้าที่ไหนมาคะ
ไป ภูเก็ตไปพังงาค่ะก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไป ถ่ายรูปหาแรงบันดาลใจเขียนหนังสืออะไรเงี้ยก็แบบชิล
เห็นช่วงหลังๆแบบเอ้ยใส่บิกินี่อะไรถ่ายรูปด้วย
ๆอ๋อก็ไปทะเลมันก็ต้องใส่บิกินี่สิก็เป็นเรื่องปกติแล้วหนูใส่ไม่โป๊หรอกหุ่นเหมือนเด็กอนุบาลขนาดนี้ไม่โป๊หรอกเป็นเรื่องปกติ
เหมือนหลายคนมองว่าไอ้พอเลิกกับมาริโอแล้วเราแบบ ทำแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะน่ารักจะตายสดใสซาบซ่าวัยเด็กเหมือนชุดว่ายน้ำเด็กอ่ะไม่ได้ต้องคิดมากหรอกค่ะไม่ได้มีอะไรโชว์เลยเป็นแบบปกติ
นี่ ไปกับใครคะกิฟ
ไปกับเพื่อนๆค่ะไปกับเพื่อนๆค่ะ
มีหนึ่งในนั้นมีหนุ่มที่แบบจีบเราอยู่หรือเปล่า
ไม่มีหนุ่มอ่ะไม่มีแต่สาว
อ๋อ
มีแต่สาวอ่ะตัวอะไรอย่างเงี้ยมีแต่แก๊งสาวค่ะใช่ก็เรื่อยๆค่ะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
happy หลั่นล้าไป
ใช่ใช่ค่ะ
ก็น่าจะ
โอเคไหม
เดี๋ยวว่า
ดีแล้ว
มีอะไรไหมโอเค
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ดูกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อยาวไปถึงรุ่นลูกเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากในปีนี้ต่อมานะครับว่าถ้ามาถึงปีแล้วรู้สึกว่า ดู ไม่เหมือนตั้งแต่เด็กพ่อในตอนนี้รู้สึกสะดุดเล็กน้อยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกวดกันนะครับเดี๋ยวขอ
Ai, se eu te pego, hein?
ค่ะข้าพเจ้านางสาวลนากล้องธรณินนะคะ ขอให้ในหลวงทรงพระเจริญค่ะ